เบิ่งจ้าทุกคนมาพ้อแล้วจ้า เห็ดขอนสน เห็นบ่นี่ มันขึ้นนำอัน มันขึ้นนำมอดเห็นไหมจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ เบิ่งจ้า ดอกอ่อนๆเลย
สวัสดีจ้าสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอย and แดน in ยู เค นะจ๊ะมื้อนี้พลอยกับแดนก็สิพากันไปเดินป่าอีกแล้วจ้าทุกคนไปเดินป่าอยู่ที่ดาร์ตมอร์นะจ๊ะอยู่ที่อ่าอุทยานแห่งชาติดาร์ตมอร์นะจ๊ะ ตอนนี้เราก็มาถึงป่าอุทยานอยู่ดาร์ตมอร์แล้วนะจ๊ะคนก็มาย่างหลายเนาะจ๊ะแต่บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฝนเนาะจ๊ะทุกคนแต่ก็ เป็นวันหยุดเนาะจ๊ะแล้วก็มีคนมาย่างป่านี่หลายป่านี่จะเป็นป่าต้นสนโดยเฉพาะเนาะจ๊ะทุกคนเป็นป่าต้นสนแล้วก็ พลอยก็สิมาย่างป่าพาน้องหมามาย่างแล้วก็สิพาสำรวจเบิ่งเห็ดพร้อมว่ามีเห็ดบ่เนาะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ๊ะถ้าบ่มีเห็ดพลอยก็สิถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งเนาะจ๊ะถ้ามีเห็ดก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ๊ะว่ามีเห็ดอิหยังแหน่เนาะจ๊ะ
สวัสดีจ้าสุขุสุคนมาพบกับพลอยอีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้พลอยกะ มาย่างป่าอีกแล้วจ้าทุกคนวันหยุด มาย่างป่าเอ่ออุทยานอ่าดาร์ตมอร์เนาะจ๊ะ พลอยกะ มาหาเห็ดพร้อมเนาะจ๊ะทุกคน แต่ว่าก็บ่ทันได้เห็นเห็ดผึ้งอยู่จ้ะเห็นแต่เห็ดขอนสนเนาะ อันพลอยก็สิหาไปเรื่อยๆเดี๋ยว สิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าได้เห็ดอิหยังแหน่เนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะ ทุกคนอันนี้แม่น แม่นเอ่อเห็ด เห็ดอัน นางรมบ่จ้ะนี่บ่ พลอยบ่รู้คือกันแต่ว่าคล้ายๆอะเนาะ มันขึ้นอยู่นำอันมอสนี่แหมจ้ะเห็นบ่เห็นบ่อีกดอกหนึ่งน่ะ ทุกคนพลอยว่าพ้อเห็ดสนอันเห็ดขอนสนจ้ะเบิ่ง กำลังดอกงามๆเลย เห็นบ่ เห็ดขอนสน ทุกคนเบิ่งมันอยู่ใต้อันนี้ เห็ดขอนสน อืม เบิ่งงามๆเลยจ้ะ บ่ เดี๋ยวเราค่อยตัดขาทีหลังพลอยถือกล่องนำมันบ่มีมือ สิไปตัด เบิ่งจ้าทุกคนมาพ้อแล้วจ้าเห็ดขอนสน เห็นบ่นี่มันขึ้นนำอัน มันขึ้นนำมอดเห็นไหมจ้ะเห็นบ่ เห็นบ่ เบิ่งจ้ะ ดอกอ่อนๆเลย จ้ะ บ่